จ้าเอพี่น้อง สวัสดีค่ะ Bonjour mes amis français. Comment allez-vous? <laughs> Moi ça va aujourd'hui, je travaille pas. C'est dimanche. <laughs> Pour une fois je travaille pas. Ça va aller tout le monde? <laughs> มาพี่น้องจ้า ได้ก็ขอบคุณนะคะเด้อขอบคุณที่เข้ามารับชมติดตามเป็นกำลังใจให้พี่น้องจ้า มื้อนี้ก็คิดฮอดพี่น้องทุกคนนั่นแหละนะคะ แล้วก็ก่อนอื่นก็บอกจากเขาเนาะพี่น้องค่ะ บ่มีเวลาไปเยี่ยมหมู่นะคะ พี่น้องบ่มีเวลาไปเยี่ยมหมู่ตั้งแต่กลับเมืองไทยมานี่ก็ยากเฮ็ดงานอย่างนั้นนี่พี่น้อง นั่นแหละก็ คือเก่าแหละพี่น้องจ้านะบ่มีเวลาก็จำเป็นเนาะค่ะเนาะนั่นแหละเพราะว่าเราก็ต้องทำการทำงานหาอยู่หากินไป นะคะก็อย่าเครียดอย่าขมกันเด้อไปบ่ทันดอกนะยายศิริพรก็ลงคลิปไปซื่อๆนะคะบ่ได้ซีเรียสนะคะ พี่น้องค่ะ ลงเพราะว่ามีช่องก็ลงไปซื่อๆนะคะบ่ได้ซีเรียสเรื่องเงินนะคะ พี่น้องค่ะ มันบ่ได้ดอกเฮียบอกบ่ได้ดอก มาพี่ มึงดู ทอดกบพี่น้องจ้า มื้อนี้อยากกินทอดกบนะคะเพี่ น้ำบ่ <laughs> มาเด้อมาเด้อตาแซ่บคักมามา เอาผู้ละโตบ่ บายข้าวแซ่บแต่ว่าบ่ได้นึ่งข้าวเหนียวดอกพี่น้องจ้านี่กะมี แจ่วปลาย่างพี่น้องแจ่วปลาย่างใส่บักกอก ตาแซ่บบ่ ได้ปลาย่างมาจากบ้านเฮานั่นล่ะป้าเราเฮ็ดให้นะคะเนาะแล้วก็ผักก็สิมีส่ำนี้ล่ะนะคะ มีอ่องดีบผักฝรั่งแล้วก็ผักซีลาวเฮาแล้วก็ผักหอมป้อมพี่น้อง มาเด้อค่ะเด้อนี่ก็ข้าว เจ้าราดผัดอันนั้นไว้แล้วพี่น้องราดผัดอันผัดหมูใส่กะหล่ำแล้วนะคะ นี่ หลายจานเข้ากล้องบ่เบิดนะคะ ก็เลยได้ราดเอามาพี่น้องมา แซ่บๆนำกัน จะข้าวเนาะ คิดฮอดหมู่คือเก่าหลังบ่มีเวลาพี่น้องเอ้ยยากไร พวกเจ้าจะเครียดจะขมเด้อ ฉันไปบ่ทันดอก เมื่อยแล้ว เมื่อยแล้วการทำ YouTube พี่น้องเฮ็ดไปซื่อ แซ่บเด้อ แซ่บ ขอท่าอยู่ มาเด้อเด้อ ทอดกบ แซ่บ ยกโป้แถมไก่เลย แซ่บพี่น้อง กินแจ่วก่อน แจ่ว ปลาย่าง ย่างมาจากเมืองไทยนั่นแหละ ใส่บักกอก มาเด้อพวกเจ้าได้หยังกินเนี่ย ตั้งแต่ไปเฮ็ดตามาพี่น้องได้เดือนกว่าแล้ว บ่กล้ากินปลาแดกเราก็กล้ากิน ไม่ใช่ปลาแดกใส่เจียวพี่น้อง เขาลำมาเดือนกว่าแล้ว เห็นบ่ เริ่มดีขึ้นเนี่ยแล้วพี่น้อง เดือนกว่าเดือน10 มื้อมั้ง เพิ่นว่า 3 เดือนยังเข้าที่ดีว่าท่านว่า ตามมัน ทำงานไปเยี่ยมหมู่บ่ทันดอกพี่น้อง ไปบ่ทัน แต่ว่าเพื่อนใหม่ก็สิไป เป็นกำลังใจให้อยู่พี่น้อง ใจเย็นๆ มีเวลากับเขาบ่มีเวลาก็ จำเป็นละ มันบ่ ขากบเนื้อหลายๆกบตัวใหญ่ จับ หมัก ใส่กระเทียมพริกไทย ซอสแม็กกี้พี่น้อง ถ้ามันก็พอแซ่บหรอก เนื้อหลาย กินผู้เดียวคือเก่า ครับ คิดฮอดคือเก่าล่ะ คิดฮอดทุกคนแต่ว่าบ่มีเวลาไปเยี่ยม <laughs> เดี๋ยวมื้อใดมื้อหนึ่ง สิมาบอกเรื่องผู้บ่าวให้ฟังพี่น้อง ภาคหลังนี่มีผู้บ่าวมาจีบ <laughs> ไปเฮ็ดตามมาผู้บ่าวหลายๆพี่น้อง ผู้บ่าวหลายๆจะสิมีตัวสีอันตัวจริงบ่บุ <laughs> ภาคหลังมานี่บ่ว่างบ่น้องผู้บ่าวพี่น้อง ไปเฮ็ดตามมาเป็นทรงมีผู้บ่าวแม่นเงินไหลไปเฮ็ดได้ผู้เจ้าอ่ะผู้ใดบ่มีผู้บ่าว จะเรียกว่าเอา แต่สิมีตัวจริงบ่ <laughs> เดี๋ยวมื้อใดมีตัวจริงสิมาเว้าให้ฟังพี่น้องเด้อ <laughs> กินไปเว้าไปคือเก่าเนาะ เป็นทรงไปเฮ็ดตามา ทรงมีผู้บ่าวมาจีบมันคืออะไร ใช้ชีวิตไปพี่น้อง เว้าไปพอมีความสุข ไปเมื่อๆ จับ ปวดหัว เดี๋ยวมื้อใดคันเป็นจริงสิมาเว้าสู่ฟังพี่น้อง สิเอาโตมาเปิดเผยดอก <laughs> มีการ เฮาก็บ่รู้เนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิจริงบ่จริง จริงมื้อใดก็สิเปิดตัวเด้อค่ะเด้อ <laughs> รอฟังเด้อ เพื่อนใหม่ก็สั่นกระดิ่งไว้ เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟัง สุดยอด โปรแกรมนี่ถ้าเป็นจริงต้อง ความบอกไว้พี่น้อง สุดยอด สั่นกระดิ่งไว้เด้อ อย่าเครียดอย่าขม ยายศิริพรไปบ่ทัน ไปบ่ทันดอก เฮ็ดชิวๆ ผู้ใดอยากมาก็มา บ่มาก็แล้วไปพี่น้อง บ่ได้ซีเรียสนะคะ เอาพี่น้อง 8 นาทีก็เอาละ พอได้ทักทาย โอเคเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเนาะค่ะเด้อ สิกินต่อ Merci tout le monde, mes amis français นั่นล่ะ อย่าลืม เดี๋ยวมื้อใดแจ็คพอตแตกเดี๋ยวสิมาบอกสู่ฟัง <laughs> ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าเด้อ ไป เพื่อนใหม่ก็สิไปเยี่ยมยามถามข่าวให้กำลังใจดอก เพื่อนเก่าก็ไปบ่ทั่วถึงก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ ไปบ่ทันดอกนะคะ โอเค ส่ำนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า หรือว่าไลฟ์สดอีหยังก็ว่าไปเนาะพี่น้องค่ะ ไป ผู้ใดว่าได้ผ่านก็สู้ๆเด้อค่ะเด้อ ขอให้ผ่าน ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ